ครับสวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับพี่แอมนะครับจากสยาม Nissan อุบลเนอะแต่วันนี้เราไม่ได้รีวิวรถที่สยาม Nissan นะวันนี้เราเปลี่ยนสถานที่มาเลยนะต้องขอบคุณ BYD อุบลเลยนะมาให้เรารีวิวคันนี้ผมบอกเลยว่าผมอยากนำเสนอมากก็คือว่าถ้าไปโชว์รูม BYD นะไม่ใช่ทุกโชว์รูมที่จะมีโมเดลนี้นะ BYD Dolphin นั่นเองนะครับตัวนี้อย่างที่บอกไปเนอะเขาเปิดตัวในมอเตอร์โชว์ไปแล้วนะครับราคา7999 บอกเลยว่าสวยมากนะตัวจริงนะครับหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับอันนี้คือตัวจริงนะมีคันเดียวในอีสานนะเป็นคันแรกเลยนะมาให้ดูตัวจริงครับสีเนี่ยจะออกไปแบบเป็น soft ๆนิดนึงกระจังหน้านะครับมีกล้องรอบคันแล้วนะมีกล้องรอบคันแล้วตัวนี้มีโลโก้นะ BYD สวยงามมากเลยวันนี้ไม่ธรรมดานะเรามีที่ปรึกษาการขายคนสวยเลยนะจาก BYD เลยนะฮะน้องดาวนะครับน้องดาว
ค่ะสวัสดีค่ะพี่แอฟ
ครับสวัสดีครับนะฮะได้ข่าวว่าเป็นคันเดียวคันแรกของอีสาน
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะสีม่วง
สีม่วงถ้าลูกค้าอยู่ในโซน
สี
BYD อุบลนะสามารถเข้ามาทดลองขับได้นะ
ใช่ BYD Dolphin นะคะ จะเป็นรูปทรงของรถแฮชแบ็กอันนี้ล้อจะเป็น 16 นิ้วค่ะ เป็นรูปโลมาด้วยนะคะ
ใช่
ใช่ นี้จะมีเฉพาะของรุ่นนี้เลยค่ะ
นี่ นะจะมีโลมาตัวนี้
ใช่ น่ารักมากๆเลยค่ะ
นะครับไซส์ยางเป็นไรนี่195 60 16นะมาดูในส่วนข้างหลังเห็นไหมไฟสิ่งที่ผมชอบคือตรงนี้นะฮะ
ใช่ค่ะ ไฟ
ไฟเนี่ยเขาจะเป็นลายเส้นเลยนะครับ
ใช่ค่ะสวยมาก
แล้วก็มีตัวนี้เลยคำว่า Build Your Dream นะ
ๆใช่
ฮะตัวนี้ก็จะเป็นนะฮะเป็น BYD Dolphin นะฮะเป็นบ่งบอกชื่อรุ่นของเขาอยู่แล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
ตัวนี้ ต้องถามนิดนึงครับตัวเนี้ยเรามีกี่สเปคครับน้องดาว
มี2สเปคค่ะพี่
สองสเปคแต่ตัวเนี้ยที่อยู่กับเราเนี่ยคือสเปคอะไรครับ
ใช่ เป็น Standard Range ค่ะ
เป็น Standard เนี่ยตัวเนี้ยสามารถวิ่งได้ไกลสุดต่อ1ครั้งชาร์จเนี่ยได้กี่กิโลครับ
410 กิโลค่ะ ต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง
410 นะครับให้กล้อง360องศาเลยด้วยนะครับผมประทับใจในเรื่องกล้องรอบคันมากเดี๋ยวเราไปดูภายในครับ ตอนนี้ผมก็ได้เข้ามาอยู่ในเจ้า BYD Dolphin เนอะผมบอกนิดนึงคือเบาะเนี่ยเป็น two-tone นะครับดูพรีเมียมนะเอาจริงคือผมต้องบอกก่อนว่าพวงกุญแจเนี่ยหน้าตาของ Dolphin จะเป็นแบบนี้นะสตาร์ทด้วยรีโมทได้นะครับตัวนี้ถ้าสมมุติเราวิ่งเนี่ยแรงม้าสูงสุดเขาประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
ใช่ค่ะ 94 แรงม้าเลยค่ะ
94 แรงม้าเนอะตรงไหนที่เป็นฟังก์ชันในการปรับปุ่มแอร์นะครับอยากให้คุณดาวแนะนำนิดนึงว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ
ได้เลยค่ะ จะเป็นปุ่มแอร์นะคะ ปรับที่หน้าจอเลยอุณหภูมิ ปรับตรงนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็พัดลมอยู่ข้างล่างนะคะ
ครับ อ๋อฮะ
เราปรับตรงนี้ได้ค่ะ ตรงรองเท้าได้ค่ะ ทุกอย่างปรับที่หน้าจอหมดเลยค่ะ
อีกอย่างหนึ่งคือมาดูพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยตรงเนี้ยเขาเป็นในโซนของ D shape นะครับแล้วมีโลโก้ขนาดใหญ่เป็น BYD ตัวนี้นะครับบอกเลยว่าตัวเนี้ย สวยนะ
ค่ะ
ครับปกติเนาะ Cruise Control มันจะอยู่ทางอีกด้านหนึ่งนะ อันนี้อยู่ทางด้านซ้ายนะฮะตรงนี้
ใช่
Cruise Control อยู่ตรงนี้เนาะแล้วตรงนี้ก็เป็น
ฝั่งมีเดียค่ะ
ฝั่ง media นะครับเป็น media นะทำเหมือนรถยุโรปเลยนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ ต้องบอกนิดนึงก่อนตัวเนี้ยวางมือถือได้พอดีเลยนะ แต่ยังไม่ใช่ wireless charger นะ เกียร์มาอยู่นี่นะ คุณสามารถถอยหลังหรือเดินหน้าได้ด้วยมือสัมผัสเลยนะครับ ผมยกตัวอย่างเช่นนะ อันนี้ผมเหยียบเบรกไว้ก่อนเนอะอันนี้ผมจะเดินหน้าปุ๊บมันก็จะขึ้นเป็น D ผมกดลงแล้ว ตัวอักษรมันจะขึ้นเป็น D แล้ว แต่ในกรณีที่เราจะ park นะฮะ เราจะ park เราจะ P เรากดตรงนี้เลยนะครับ เพียงปลายนิ้วสัมผัส แล้วถ้าจะเป็นตรงนี้คืออะไรบ้างเอ่ยตรงนี้ฮะ
ตรงนี้จะเป็นตัวเบรกมือไฟฟ้าค่ะจะใช้งานได้ก็คือกดดันขึ้นอย่างนี้ใช่ค่ะ
อ่าฮะ ผมไม่แน่ใจว่ามันสามารถพับเบาะได้ไหม
ได้ค่ะ
พับเบาะได้ไหมเดี๋ยวให้น้องดาวพาไปดูว่าพับเบาะได้นะอ่ะไปดูกันบอกเลยนะ
พับเบาะได้ค่ะ
คือจริงๆอ่ะปกติผมสูงประมาณสักเกือบ180อันนี้
ใช่ ใช่
เนี่ยความสูงเนาะ
ใช่
ยังเหลือๆนะ ค่อนข้างกว้างนะครับ
กว้างเลยค่ะ
ใช่ แล้วเมื่อกี้เห็นบอกว่าคันนี้สามารถพับเบาะได้ด้วย
พับเบาะนอนได้เลยค่ะ
นะพับเบาะนอนได้ ผมอยากเห็นนะฮะเดี๋ยวไปดูกันไป
ใน ส่วนของเบาะเราสามารถพับ ราบได้เลยนะคะ ได้ทั้งสองเบาะเลยสามารถแยกเป็น60 40หรือว่าพับพร้อมกันหรือพับเบาะใดเบาะหนึ่งก็ได้ค่ะ
ตรงนี้นะเดี๋ยวมาดูกันเฮ้ยตรงนี้ผมชอบมากเลยนะ ตรงนี้มันเป็นแผ่นกระดานนะน้องเขาบอกแล้วว่าตัวเนี้ยมันสามารถเอาขึ้นมาเนอะแล้วมาวางไว้ตรงนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
อ่าฮะคือมันจะเป็นระนาบเดียวกันว่าง่ายๆว่าคือสามารถเด็กนอนได้เลยนะ อันนี้บอกเลยนะครับ ในส่วนของตัวข้างล่างเนี่ยที่ดูนะ ตัวเนี้ยไม่ได้ให้เป็นยางอะไหล่นะ จะเป็นชุดปะลมยางละ
ตัวม่านบังสายตาเราสามารถถอดเก็บชั้นด้านล่างได้เลยค่ะสามารถเก็บได้
ครับแปลว่าอย่างที่เห็นเนาะตัวนี้เอาขึ้นมาแปลว่ามันมีสเปซเก็บของได้อีกนะ คือค่อนข้างใส่ของได้เยอะจริงๆนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่
ใครที่แบบว่าต้องการจะขนจักรยานเนี่ยผมว่าใส่ได้นะอันนี้สบายเลยนะครับ
สบายเลยค่ะ
จากที่เราได้ดูดีไซน์นะ ภายนอกและภายใน เดี๋ยวขั้นต่อไปเลย เดี๋ยวเราจะไปลองขับกันกับน้องดาวเลย โอเคครับ
ได้ไปกันเลยค่ะพี่
ตอนนี้เราก็กำลังจะไปลองขับเนอะเราเป็นกลุ่มลูกค้าแรก ๆ เลยนะ ในจังหวัดอุบลเลยนะ ต้องบอกเลยว่ามีคันแรกของอีสานเนอะแปลว่าลูกค้าได้ลองน้อยมากนะครับ ตัวเนี้ยอย่างที่ผมบอกไปเนอะเขาเก็บเกียร์เนี่ยค่อนข้างดีมากเลย แค่ใช้นิ้วสัมผัสนะ เนี่ยคุณจะไปก็กดลง เนี่ยมันขึ้นตัว D แล้วแปลว่าตัวเนี้ยโอเคละพร้อมไปละ คือต้องบอกก่อนนะว่าลูกค้าที่แบบคาดหวังว่ามันจะแรงเท่าออโต้เนี่ยไม่ใช่นะ
ไม่ค่ะ
คือ คุณต้องยอมรับนะว่าราคามันต่างกันแล้วคือฟังก์ชันในการใช้งานคือตรงเนี้ยผมว่ามันคุ้มค่าแล้วนะครับ ในส่วนของการขับในเมือง 94 แรงม้า 0 ถึง 100 12 วินะครับ เท่าที่ลองนะครับ อันเนี้ยผมลองง่ายๆดูก่อนนะครับ เห็นไหม มีเตือนด้วย
อัน ไม่คาดเข็มขัดค่ะข้างหลัง
อ๋อไม่คาดเข็มขัดเหรอ แต่อันนี้ขึ้นรูปด้วยนะว่าอะไรมีคันไหนแซงเนาะ
ใช่ ใช่
นะครับเห็นไหมตัวนี้ก็จะมี GPS ด้วย นะฮะถ้าสมมุติเนี่ยผมอยากจะหาจุดชาร์จเนี่ยตัวนี้สามารถหาได้ไหมครับ
ค้นหาได้ที่แผนที่ตรงนี้เลยค่ะจุดชาร์จว่า station ที่ไหนใกล้ที่สุดเราสามารถเลือกได้เลย
โอ้นะครับ
ใช่ค่ะ
นี่ค่อนข้างดีเลยนะครับอ่าฮะ
ใช่ แล้วดูไกลๆก็ปรับเป็น flip เป็นแนวตั้งได้
นะครับแต่ต้องบอกก่อนนะคือ speed อ่ะมันค่อนข้างใช้ผมขออนุญาตเหยียบนิดนึงแล้วกันคืออย่างเงี้ยคือผมเหยียบนะ คือถ้าถามเนี่ยเรานั่งกัน4คนนะมีตากล้องอีก2คนอยู่ข้างหลังเนี่ยคือมันก็ค่อนข้างตอบโจทย์แล้วนะ0ถึง112วิเนี่ยก็ค่อนข้างดีเลยนะครับใช้ในเมืองผมบอกเลยนะว่าถ้าใช้ในเมืองเนี่ยค่อนข้างประหยัด นะครับรอบนึงเนี่ยถ้าชาร์จเต็มอ่ะผมไม่แน่ใจนะผมยังไม่เคยชาร์จแบบเสียตังค์เนาะถ้าครั้งหนึ่งเนี่ยตกค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่ครับ
อ๋อถ้าเป็นไฟบ้านก็ไม่เกิน200 บาทค่ะถ้าเราชาร์จที่บ้าน
อ๋อ หมายถึงชาร์จที่หนึ่ง
ใช่ค่ะ
200 บาทอ่ะสมมุติอย่างผมเนี่ยใช้รถเนาะเราใช้อาทิตย์ละครั้งอ่ะสมมุติอาทิตย์ละ1ชาร์จ200ก็เพิ่ง800 บาทถูกไหมเดือนหนึ่งก็800
ใช่
บาทเอ้ยค่อนข้างคุ้มนะจริงๆเนาะ
ใช่ค่ะประหยัดมากๆเลย
อ่าฮะเดี๋ยวอันนี้ผมไปก่อนนะฮะตรงนี้ก็ขับปกติเลยนะครับ ไฟลงไฟเลี้ยวอยู่ทางด้านขวาตรงนี้เนาะเหมือนรถญี่ปุ่นปกติตรงนี้นะฮะก็คือใช้งานค่อนข้างดีนะครับคืออย่างที่ผมชอบไปนะน้องดาวเนะคือการเก็บรายละเอียดนะฮะ
ใช่ค่ะใช่ปกติเลยค่ะ ใช่
คือถึงเป็นรถจากประเทศจีนก็จริงแต่คือผมมองว่าให้ดีไซน์เขาอะค่อนข้างล้ำนะฮะตรงนี้ค่อนข้างล้ำมากเลยนะครับตัวนี้มีอะไรบ้างครับฟังก์ชันดึงออกนอกเลนมีไหม
ใช่ค่ะ มีค่ะมีป้องกันรถออกนอกเลนด้วยแล้วก็มี Adaptive Cruise Control Stop and Go สมมติเราล็อกความเร็วไว้ที่100
อ๋อป้องกันรถออกนอกเลน อ่า อ่า
ถ้าคันข้างหน้า90เราก็จะช้าด้วยแต่ตอนที่เขาเร่งความเร็วเราก็จะเร่งความเร็วด้วย
อ๋อจะช้าด้วย นะครับ ขอเหยียบนิดนึงอยากลองแต่จริงๆคือก็อยู่ในวิสัยที่เนี่ย
ได้
เร็วนะเร็วนะไม่นี่นะบอกเลยว่าเร็วอยู่นะครับ
เร็วค่ะ ใช่ไม่อืดเลยค่ะ
อ่าฮะใช่คือรถไฟฟ้าเขามีข้อดีอย่างหนึ่งคือเขาไม่ต้องรอรอบเวลาเหยียบอะแล้วมันมาเลยนะครับในส่วนของตัวเนี้ยคือบางคนอาจจะแบบไม่ถึงใจนะเพราะมัน94แรงม้ามัน12วิใช่ไหมแต่ถ้าเป็นออโต้เนี่ยคือเหยียบอะมัน7วิเองนะ0ถึง 100เนี่ย7วิค่อนข้างเร็วมากเลยเนาะ
ใช่ เร็วมากๆเลยทันใจเลย
ใช่ กำลังจะบอกว่าถ้าสมมุติว่าในคลาสของออโต้เนี่ยปกติแล้วอ่ะถ้าเราขับในคลาสของออโต้เนี่ยอย่างเช่น Toyota Cross นะฮะ
ใช่ค่ะ
CX-30 เนี่ยคือยังไม่มีใครอ่ะทำ0ถึง100ได้ดีเท่านะเพราะว่าถ้าเทียบกันแล้วอันนั้นคือรถสันดาปเนาะแต่อันนี้คือรถไฟฟ้านะฮะมันจะเป็นอีกมุมหนึ่งนะครับ
ใช่ก็คือในส่วนของกล้องรอบคันมีเหมือนกันกับตัวพี่ใหญ่ออโต้เลยค่ะ ใช่ชัดมากๆแล้วสา
นี่
อืม
อย่างที่ผมบอกไปเนาะเมื่อตอนต้นคลิปเนาะคือไม่ได้โม้นะเนี่ยโชว์รูมเบนซ์เดี๋ยวแวะไปก็ได้นะคือลองดูก็ได้นะคือแบบ
ชัดมากเลยค่ะ ใช่ อืม กล้องชัดมาก
คือมันชัดจริงๆนะ นะครับผมดูหลายยี่ห้อนะ Nissan เองหรือไม่ก็ TOYOTA เนี่ยก็ยังไม่ได้ให้ความคมชัดเท่านี้เนาะนะครับพูดถึงว่ามันค่อนข้างน่าใช้อยู่
มีพิเศษที่สุดก็คือกล้องสะท้อนใต้ท้องรถค่ะ
อ่ะนะโอเค
เวลามีแบบน้องหมาน้องแมว
อืม
อยู่ใต้ท้องรถเราเห็นได้เลยค่ะ
อ่ะฮะ
เราสามารถดูแบบ 3D ได้ด้วยนะคะ
นี่ 3D
รอบคันเลย
โอ
ในขณะที่รถกำลังขับเคลื่อนอยู่ก็สามารถดูได้ค่ะ
้ คือปกติแล้วที่ผมเคยขับรถญี่ปุ่นเนาะอย่างเช่นแบบเวลา ดูกล้องรอบคันเนี่ยถ้าเกิน 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงปุ๊บมันจะตัดละแต่อันนี้คือเราสามารถดูได้
ดูได้ตลอดเลยค่ะ
ดูได้ตลอดเลย
ใช่
ก็โอเคนะ
ใช่ดูได้หลายมุมเลยค่ะด้านหลังด้านข้าง
อืม
ได้หมดเลยชัดมาก
อืมรู้สึกดีใจมากเลยเป็นกลุ่มคนแรกๆที่ได้มาลองขับที่อีสาน
ใช่
ถ้าสมมุติว่าอยากจะมาทดลองขับแล้วอยากจะมาจองตัวแบบ ที่ปรึกษาการขายดาวนะให้แนะนำเนี่ยคือที่ไหนเอ่ยมาที่ไหนตรงไหนบอกเลย
ได้ อ๋อมาที่ BYD สาขาอุบลราชธานีนะคะอยู่ตรง ติดกับปั๊มบางจากค่ะ
ติดตรงปั๊มบางจาก
ใช่ใกล้ๆใกล้ๆกับ TOYOTA ดีเยี่ยมเลยค่ะ
คือจริงๆอะขับเนี่ย ผมโอเคนะในส่วนของ
ในรถ
feeling ผมมองว่าเฮ้ยมันเนี่ยดึงกลับด้วยนะผมเมื่อกี้ผมพยายามมาออกนอกเลนนิดนึงมันจะดึงกลับให้ดูนะปุ๊บเนี่ยเห็นไหมดึงกลับเห็นไหมมันดึงกลับเองนะลองอีกรอบนึง เมื่อกี้มันดึง ดึงอยู่นะครับแต่ดึงไม่ได้หนักมากนะอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับเหมือนเตือนให้เรารู้ว่าเฮ้ยเรากำลังออกนอกเลนอยู่นะขับวันไหนไม่มาลองขับมาลองขับวันนี้ฝนตกนะไม่เป็นไรเราลองตัวนี้อันนี้ใช่ไหม
อ่า ใช่ค่ะ
เหมือนรถญี่ปุ่นปกติใครขับรถญี่ปุ่นเนี่ยมาขับวันนี้ก็คือขับง่ายบอกเลยนะครับไม่เทอะทะ นะครับ นะฮะ feeling นี้ถ้าสมมุติว่ามันยังไม่มีที่ชาร์จ wireless อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ยังไม่มีค่ะ
อ๋อยังไม่มีที่ชาร์จ wireless
ใช่แต่ว่ามีตัวชาร์จเป็น fast charge Type A Type C ด้านหน้าแล้วก็โซนด้านหลังของผู้โดยสารด้วยค่ะ
อืม แปลว่ามีกี่จุดชาร์จมี2จุดก็คือ
สองจุดเลยค่ะ
มี2จุดมีด้านหน้าเนาะ
ใช่แล้วก็ด้านหลังใช่ค่ะ
แล้วก็ด้านหลัง นะครับ นั่นไงฝนตกแล้ว
ตกจริงด้วยตอน
มาแล้วตกจริงได้ทดลองสมรรถนะแล้วคราวนี้
<laughs> ใช่
อืมอ่ะ
เพื่อความปลอดภัยของคุณ โปรดเปลี่ยนลำดับแสง
เฮ้ยเห็นไหมเมื่อกี้ได้ยินไหมคือเขาเข้าใจภาษาไทยแล้วนะ
โทษนะคะ อ่า
เออ นี่เข้าใจภาษาไทยแล้วนะมาเลย
ใช่แล้วก็ในรถไฟฟ้านี่สามารถโดนน้ำโดนฝนได้เหมือนรถน้ำมันเลยค่ะไม่ต้องกังวลเรื่อง
อ๋อ คือ
ว่าจะไฟโชกไฟช็อตอะไรอย่างนี้ไม่มีค่ะ
อ่ะเมื่อกี้เราพูดพอดีผมอยากจะรู้เลยว่าในกรณีที่แบบว่ารถเนี่ยคือต้องบอกก่อนนะบ้านเราเนี่ยถนนมันไม่ดีแล้วเวลามันมีน้ำขังเนี่ยคือข้อควรเราอันนี้ผมบอกก่อนนะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
ไม่ว่ารถน้ำมันหรือรถไฟฟ้าก็ไม่ควรที่จะไปลงน้ำนะคือจริงๆอ่ะรถไฟฟ้าหรือรถน้ำมันก็ไม่ควรลงอันนี้ผมพูดตรงๆจริงๆอ่ะพวงมาลัยค่อนข้างโอเคนะ
อืม อ่า ใช่พอดีเลยค่ะ
เออชอบชอบมาหนึ่งอาทิตย์แล้วเนี่ย
อืม
จองเยอะไหมฮะ
โอ้ยตอนนี้ยอดจอง10กว่าคันแล้วค่ะ
อ่า
ใช่ล็อตแรกเขาจำกัดแค่20คันค่ะ
อืม แค่20คันด้วยแปลว่าเฉลี่ยเนี่ยรถมาประมาณ5-6วันก็ประมาณวันละ2จองเลยนะ
ใช่
คือผมว่าค่อนข้างเยอะนะ
ใช่ค่ะ มีลูกค้ามาทดลองทุกวันเลยค่ะ
เออใช่ใช่แล้วราคานี้ก็คือราคาไม่แรงเนอะ
ใช่ค่ะ
เออถ้าเทียบใน segment นี้ก็ ถ้าถามว่าถ้าในกลุ่มรถไฟฟ้าก็จะมีแค่เราแล้วก็เนต้าเนาะใช่ไหมที่ราคาแบบออกไม่เกินล้าน
ใช่ค่ะ ใช่
ใช่ใช่ใครอยากมาลอง test นะผมบอกเลยนะรีบมาจองนะแต่คือตอนเนี้ยคือ
ใช่ ใช่
มันมีทั้งโชคดีและก็ไม่ดีเนาะคือผมมาในช่วงเวลาที่คนมันน้อยแล้วฝนมันตกมันก็เลยน้อยจริงๆคือมันเป็นโชคดีของเรานะที่เราได้ลองไม่งั้นคือ
ค่ะ ค่ะ ไม่ได้ลองเลยค่ะ
ใช่ใช่คนเยอะนะอันนี้บอกก่อน
ว่า ลูกค้าเข้าตลอดเลยยิ่งวันหยุดยิ่งคนแน่นเลยค่ะ
นะครับ ที่หนึ่งคือข้อดีของเขาเนี่ยอย่างที่บอกเดี๋ยวหาว่ารีวิวไม่ละเอียดเนาะ
นะ ค่ะ
ได้ทั้ง Apple นะแล้วก็Auto Android เลยนะครับคือรถอ่ะบางรุ่นน่ะหลังๆเนี่ยก็ต้องบอกว่าเกือบทุกค่ายแล้วจะรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Auto Android เลยนะครับบอกเลยว่าค่อนข้างคุ้มจริงๆนะครับ วันนี้ก็จบไปแล้วนะกับการรีวิวนะรถ BYD Dolphin นะบอกเลยนะเป็นคันเดียวนะในอีสานตอนนี้นะก็คือถ้าสนใจนะรีบมาลองเลยนะฮะที่จังหวัดอุบลนะที่เดียวนะในอีสานมีหลายที่มาที่อุบลนะเดี๋ยวสุดท้ายนี้อยากให้นะฮะที่ปรึกษาการขายนะน้องดาวฝาก contact ไว้นิดนึง
ถ้าลูกค้านะคะสนใจปรึกษาหรือว่าอยากทดลองขับ Atto หรือว่า Dolphin นะคะติดต่อดาวได้ที่เบอร์ 081 ค่ะ 156 7863 ค่ะอันนี้ถ้าเมมก็จะขึ้นไลน์ด้วยนะคะติดหรือว่ามาที่โชว์รูมที่สาขาอุบลราชธานีได้เลยค่ะ
วันนี้ก็พวกผมขออนุญาตลาไปก่อนนะขอบคุณมากสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ